สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 วันนี้คือตอน เกียแมวครับ อันนี้จอมวันครับเนี่ยจอมวันจอมวัน ว่านี่เกือบตายตัวนี้ครับเนี่ย ขี่รถขึ้นว่าไหวครับเพราะอยู่ใต้ท้องรถพยายามออก สี เหยียบหางปิดรถ บ้านเอี่ยมบ่ลูก อะไรมั้ง กินได้หลายมันสิอ้วน